เมื่อวัน พฤหัสไปตรวจ ร่างกายที่ศิริราช เกี่ยวกับไซนัสอักเสบ หมอให้ยามาลังหนึ่ง เป็นของที่ระลึกนะ บอกใช้ตอนมีอาการถ้าไม่มีอาการไม่ต้องใช้ เวลาแก่แล้วเรื่องเยอะ เราชอบอวยพรนะให้อายุยืน มาอาราธนาหลวงพ่อให้อายุร้อยยี่สิบนะ จะอยู่ด้วยกันหรือเปล่า เอาแต่ได้เนาะ ให้หลวงพ่ออายุยืน ตัวเองหนีไปตายก่อน เห็นครูบาอาจารย์ที่อายุเยอะๆนะน่าสงสารนะ หลวงปู่ดวงดีอย่างเงี้ยนะ นอนเฉยๆอย่างนั้นนะ ทั้งวันทั้งคืน เลี้ยงท่านไว้เหมือนเลี้ยงเนื้อเยื่อ ฟีดอาหารเข้าไป คนเราได้ตายตามธรรมชาตินะดีที่สุดนะ ไม่ต้องยื้อนาน ยื้อนานก็เจ็บนาน อ้าวส่งกันบ้าน ฟังเพลิน
ก็ฟังตอนแรกไม่ค่อยเข้าใจค่ะหลวงพ่อแต่ว่าตอนนี้เริ่มเห็น ความรู้สึกตัวเองมากขึ้นค่ะ
อืม อ่านความรู้สึกตัวเองไม่ได้มีอะไรหรอก
ค่ะ
ไม่เข้าไปแทรกแซงไม่เข้าไปบังคับ ไม่อ่านบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง
ค่ะ
เหมือนมีหนังสือสักเล่มหนึ่งอ่านยากอ่านแล้วไม่รู้เรื่องนะ อ่านแล้วอ่านอีกเดี๋ยวก็รู้เรื่อง ใจนี่ก็เหมือนกันเป็นหนังสือที่อ่านยากซับซ้อน ใจคนซับซ้อนที่สุด หัดอ่านไปเรื่อยๆหรือวันนึงก็แจ้ง
ครับส่งการบ้านครับหลวงพ่อ
ว่าไป
ครับก็พยายามฝึกอยู่ครับ ตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ
ถูกถูกต้อง พยายามฝึกก็พยายามต่อไป นะ แต่การพยายามปฏิบัตินะต้องอ่านใจตัวเองให้ออก พยายามแล้วโลภ อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีอะไรเงี้ย อันนั้นไม่ถูก พยายามคือพยายามทำเหตุมีสติบ่อยๆมีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวบ่อยๆนะ ส่วนผลจะเป็นไงก็แล้วแต่ผล มุ่งที่ทำที่เหตุ แต่มุ่งที่ผลนะอยากดีอยากโน้นอยากบรรลุอย่างนี้จะไม่มีวันได้เลย เหตุต้องขยันทำนะ ขยันทำเหตุที่ดี เหตุที่ชั่วก็ต้องละ เหตุที่ชั่วคือตัวตัณหาความอยาก อยากโน่นอยากนี่นะกระทั่งอยากได้มรรคผลก็ต้องละนะ ให้รู้ทันละด้วยการรู้ทันโลภแล้ว มีตัณหาแล้ว ให้ทำเหตุที่ดีคือพัฒนาศีลสมาธิปัญญาขึ้นไป พอปัญญาแก่รอบวิมุตติก็จะเกิดเอง ไม่มีใครทำวิมุตติให้เกิดได้ ต้องทำเหตุ คือศีลสมาธิปัญญา ศีลทำให้สมาธิดีขึ้น สมาธิที่ถูกต้องทำให้เจริญปัญญาได้ ในสุดก็เห็นความจริงของกายของใจได้ เฝ้ารู้เฝ้าดูไป สมาธิที่ถูกต้องคือสภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว เวลาเราผิดศีลนะจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรอกอย่างเราเกลียดคนนี้อยากฆ่าเขาเนี่ย ใจเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใจไปอยู่ที่คนที่เราอยากฆ่า อยากขโมยใจไปอยู่ที่สมบัติ อยากผิดลูกผิดเมียคนอื่นเนี่ยใจไปอยู่ที่ผู้หญิงผู้ชายโน้นอย่างเงี้ย ใจมันหนีไปฟุ้งซ่านเวลาโกหกอะนะใจมันฟุ้งซ่าน เวลากินเหล้าเมายานะใจมันขนองเฮฮาปาร์ตี้บ้างเศร้าโศกบ้างอะไรบ้าง จิตใจไม่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ งั้นเรามีศีลเนี่ยเพื่อให้มีสมาธิ นะให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว มีสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเรียนรู้ความจริงของกายของใจ พอเรียนรู้ความจริงของกายของใจได้วิมุตติก็จะเกิด รู้ความจริงแล้ว กายไม่ใช่เราใจไม่ใช่เรานะ ก็จะได้พระโสดาบัน เห็นความจริงนะกายนี้คือตัวทุกข์ จะได้เป็นพระอนาคา เห็นความจริงว่าจิตผู้รู้นี่คือตัวทุกข์ที่สุดแห่งทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ที่รู้กายรู้ใจ ทำเหตุคือรู้กายรู้ใจบ่อยๆ ละเหตุชั่ว อยากบรรลุ อยากได้ผลละซะ อย่าทำเพราะอยาก
ช่วงช่วงนี้ก็จะดู มันรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้ดูลงไปตรงๆไม่ได้เห็นเห็นกิเลสตัวเองตรงๆมันเหมือนเราก็ยังแบบไปคิดเป็น อย่างนั้นอยู่ค่ะแต่ก็จะพยายามกลับไปดูเพิ่ม มันเหมือนมันกำลังคลำทางบางอย่างอยู่อะค่ะ
อืม เวลาเราภาวนานะถ้าเรายังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์เนี่ย มันจะมีอะไรบางอย่างที่เรายังไม่แจ้งยังสงสัยอยู่ ต้องคลำต้องสังเกตอยู่นะ งั้นบางทีครูบาอาจารย์ท่านถามกันนะ ว่าอาจารย์สิ้นสงสัยแล้วหรืออะไรเงี้ย ถ้ายังไม่สิ้นสงสัยก็ยังคลำอยู่ สังเกตไหมใจมันไม่สิ้นสงสัย นั่นแหละถูกแล้ว ถ้าอยู่ๆบอกสิ้นสงสัยแล้ว ตอนนี้สิ้นสงสัยแล้ว มาอยู่ใกล้หลวงพ่อจะเบิร์ดกระโหลกให้ความสงสัยกลับมาอีก ภาวนาได้ดีมากนะใช้ได้ดีมากๆเลย ดีนะ พยายามชวนพี่เขาให้เจริญสติหน่อยนะ ทำบุญทำทานอะไรมันก็ดีหรอก แต่มันไม่ได้เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานหรอก มันเป็นไปเพื่ออยู่กับโลกอย่างมีความสุข
เอ่อ อยู่วัดก็ฟุ้งซ่านเยอะเหมือนกันแล้วก็ ตื่นเต้นเป็นลำดับลำดับไปค่ะ
เป็นไงตื่นเต้นเป็นลำดับ
คือหมายความว่าเมื่อวานก็ เอ่อมี มีนกยูงมีอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้น แล้วก็วันนี้ก็
เมื่อก่อนมีเยอะวันนี้นะ
อืม
ค่อยๆล้มหายตายจากไป ตื่นเต้นนะรู้เอา ใครจำเป็น ใครจำเป็นจะส่งการบ้านขอจำเป็นจริงๆนะ อย่ามาชวนหลวงพ่อคุยเล่นเพราะว่าหลวงพ่อไม่ค่อยมีเสียงหรอก
ค่ะกราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ หนู ใช้อานาปานสติเป็นฐานนะคะ นั่งดูร่างกายมันหายใจ
อืม
ดูร่างกายไปเห็นร่างกายมันบีบมันคั้น พอมันบีบมันคั้น
เออ
มันเห็นใจมันดิ้นรนใจมันไม่ชอบ
นั่นแหละไปทำต่อไป
ค่ะ
ทำอานาปานสติให้หลวงพ่อดูซิ จิตมันจงใจไปดูร่างกายหายใจมากไป
ค่ะ
มันจะเป็นการเพ่งที่อึดอัดนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ไปแก้ตรงนี้
ค่ะ
รู้ร่างกายหายใจด้วยใจที่สบาย
ค่ะ
นะ อยู่ไหน
ค่ะกราบนมัสการหลวงพ่อค่ะหนู ส่งการบ้านหลวงพ่อในรอบสองเดือนค่ะครั้งที่แล้วหลวงพ่อให้หนู ไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกวันด้วยการสวดมนต์การเดินจงกรมนั่งสมาธิค่ะ ก็รู้สึกว่าจิตมีกำลังเพิ่มขึ้นค่ะก็เห็น การเกิดดับของอารมณ์ได้เร็วขึ้นค่ะก็รู้สึกว่าไม่ไม่จมอยู่กับอารมณ์นั้นนานค่ะก็
ดี
ค่ะ
ไปทำอีกไป
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ทำได้ดีอยู่ โน่นเสื้อสีแสดอยู่ข้างหลัง
นมัสการค่ะหลวงพ่อเอ่อมีกัลยาณมิตรทัก โยมว่าจิตของโยมอยู่ข้างนอกหลังจากนั้นโยมก็เลยรู้ว่าอะไรอยู่ข้างนอกอะไรอยู่ข้างในต่อมาก็เริ่มเข้าใจว่า จะจิตเนี้ยยึดยึดกายยึดใจอย่างเหนียวแน่นมาก
อืม
ไม่ ไม่ทราบว่าตอนนี้จิตของ โยมยังอยู่ข้างนอกอีกหรือเปล่าคะ
เพ่งเอาไว้ข้างใน
เพ่งอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
อืมอย่าไปเพ่ง
โยมก็ว่างั้นค่ะ
ถูกก็ว่างั้นใช่ไหม <laughs> เห็นแล้วนี่เห็นแล้วก็ดูเอา
ใช่ค่ะ
จิตหลงออกข้างนอกรู้ทัน นะพอรู้แล้วเราก็ชอบมาเพ่งไว้ข้างใน
ใช่ค่ะ
นะ มันก็สุดโต่งสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งหลงฝั่งหนึ่งเพ่ง สองฝั่งนี้ไม่เอา จิตหลงไปข้างนอกรู้ทัน หายใจไปพุทโธไปเดี๋ยวมันก็กลับมาเอง นี่พออยากให้มันอยู่กับที่ไม่ออกนอกแล้วไปเพ่งอันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ปล่อยไปให้มันเป็นธรรมชาติ เข้ามาบ้างออกไปบ้าง แค่มีสติตามระลึกรู้ไป
ขอบคุณค่ะ
ทำไมหลวงพ่อตอบพวกเราอย่างกล้าหาญ ไอ้ที่พวกเราผิดหลวงพ่อเคยผิดมาแล้วทั้งนั้นนะ
กราบนมัสการครับ
เคยทำแล้ว อ้าวว่าไป
ลูกได้นำสิ่งที่มา ตื่นเต้นครับ
อืม
ขอการบ้านจาก ผู้ช่วยสอนท่านให้ไปดูใจสภาวะ
ให้ดูอะไรนะ
ดูดูสภาวะของใจครับ
เออเขาก็สอนถูกแล้ว
ครับ แล้วทีนี้ลูกดูไป มีแต่ความทุกข์ มีความสุขเข้ามาเจือนิดนึงก็หายไป
อืม ความสุขไม่เที่ยง
ครับ แล้วทีนี้ลูกดูไป ตัวล่าสุดก็คือ สภาวะ โลกนี้ไม่มี อะไรที่น่าอยู่ครับ
อืม ใจต้องเป็นกลางนะ ใจไม่ไปเกลียดโลก ไม่ไปเกลียดทุกข์
ครับ
ถ้ามันเกลียดโลกมันเกลียดทุกข์ให้รู้ทันใจที่มีโทสะไว้ ตัวที่เกลียดนั้นเป็นโทสะ ปกติประคองจิตไว้แบบนี้ไหมหรือตอนตื่นเต้นถึงทำ
ตื่นเต้นครับ
เออถ้างั้นก็ไม่เป็นไร จิตยังไม่เข้าฐานดูออกไหม
ครับ
ลองหายใจเล่นๆใช่ ไม่บังคับจิตนะหายใจแล้วรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกทำไป ตรงนี้รู้สึกไหมมันไม่เหมือนตะกี้
ครับ
เออ เนี่ยจิตมันเข้าบ้านเป็นอย่างเนี้ย ไปฝึกต่อไป ใช้ได้อยู่ อยู่ข้างๆข้างหลังนะ
สาธุครับ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ วันนี้โยมจะมาถวาย การบ้านนะคะไม่ได้ส่งการบ้านแบบหลังสุดนี่ปีเศษๆแล้ว
อืม อืม
วันนั้นหลวงพ่อบอกว่า ต่อไปจะเห็นทุกข์
อืม
ทีนี้ หลังจากนั้นมาเนี่ยแบบเวลาโยมอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงหรือพี่น้องก็แบบ เวลายิ้มหรืออะไรหัวเราะกับเขามัน มันเฟื่อนๆค่ะหลวงพ่อ
อืม
แล้วหลังจากนั้นมามันไม่มีความสุขแล้วมันมันก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์ขึ้นเรื่อยๆบางทีผัสสะอะไรมานิดนึง
อืม อ้าวบอกไว้
ก็แรง
บอกไว้แล้วนี่ว่าเดี๋ยวจะเห็นทุกข์
เจ้าค่ะมันคือแบบนี้เหรอเจ้าค่ะ
ไม่ใช่หรอก
แล้วแล้วเสร็จแล้วมันหนักหนักมากขึ้นเรื่อยๆจนเหมือน
มันมีโทสะ
ค่ะเจ้าค่ะมันแล้วเอาไม่อยู่มันเหมือนเป็นคนซึมเศร้าไปเลยนะคะ
ให้ดูให้ดูทันใจที่ซึมเศร้า ดูใจที่มีโทสะ
แล้วพอเมื่อสามเดือนที่แล้วอ่ะมีอยู่วันหนึ่งโยมนั่งสมาธิตอนเช้าปกติโยมจะทำรูปแบบทุกวันไม่ต่ำกว่าสามสิบนาทีนะคะ ทีนี้วันนั้นโยมนั่งได้แค่สิบห้านาทีมันวุ่นวายมากเลยหลวงพ่อมันมันไม่ไหว
อืม
โยมข้างในก็เลยบอกมันแบบจิตเป็นอกุศลแล้วจะนั่งทำไมอย่างเงี้ยก็เลยไปนอน
อืม อืม
พอวันที่สองก็คิดปกติมันจะไม่เหมือนเดิมแต่วันที่สองมันก็เป็นอีก
อืม
คราวนี้ไม่ไม่ถึงสิบนาที โยมก็ไปนอนอีก
อืม
พอวันที่สามมันก็เป็นขึ้นมาอีกวุ่นวายมากคราวนี้ได้แค่ห้านาที มันจะลุกแล้วเราโยมก็ข้างในมันก็บอกว่านี่เรากำลังจะโดนกิเลสลากไปแล้วหรอ
ใช่มันลากมาสองวันแล้ว
แล้วแล้วโยมก็เลยบอกว่าไม่ไม่เอาละวันนี้เป็นไงเป็นการไม่ยอมลุก
เออ
แล้วโยมก็เลยนั่ง นั่งเสร็จแล้วโยมก็จำคำพูดหลวงพ่อบอกว่าให้ดูโกรธซ้อนโกรธนะคะ
อืม
โยมก็เลยไปดูว่าจิตมันวุ่นวายแล้วก็ไปดูตัวนั้นนะดูมันไปแล้วมันไม่ใช่เรา
อืม
แป๊บเดียวมันโปร่งโล่งเบาขึ้นมาเลยค่ะ
เออนั่นแหละ
แล้วมันก็เห็นรอยยิ้มอ่อนๆโชยออกมา
อืม
แต่รอยยิ้มอ่อนๆเนี่ยมันเหมือนเยาะนิดๆนะหลวงพ่อ
อืม
โยมก็เลยไม่ทราบว่าที่เห็นนี่มันคือจิตหรือมันคือกิเลสเจ้าค่ะ
มันเห็นอะไรก็ช่างมันเถอะนะ
เจ้าค่ะ
แต่มันยังไม่ใช่มรรคผลหรอก
อ๋อค่ะแต่ว่าหลังจากวันนั้นมามีกำลังขึ้นแล้วค่ะเป็นปกติแล้วค่ะ
นะ ดี เออไปทำอีก
ทำถูกต้องใช่ไหมเจ้าคะ
ของหนู ของหนูว่าคอยรู้ทัน กิเลสที่ยืนพื้นก็คือตัวโทสะนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลารู้สภาวะแล้วมีโทสะแทรก รู้ว่ามีโทสะไป ใจจะได้เป็นกลาง
ค่ะ
อย่าไปมีโทสะซ้อนโทสะอีกล่ะ
แต่ตอน อ๋อเจ้าค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
นั่นนั่งเก้าอี้อยู่นั่น
กราบนมัสการเจ้าค่ะ หนูเข้าใจว่าตัวเองมีจิตตั้งมั่นดีเจ้าค่ะ แล้วก็ เมื่อมีจิตตั้งมั่นเนี่ย มีจะมีความวิเวกเข้ามา
มีอะไรนะ
ความวิเวกเจ้าค่ะ ความเงียบสงบ
อืม อืม
แต่ในความเงียบสงบนั้นเนี่ย มันไม่เงียบเจ้าค่ะ
อืม
มันจะเห็นหัวใจที่เต้น แล้วก็ทำให้ตัวข้างบนโยกทั้งหมด
อืม
แล้วก็
หนูดูไปนะไม่มีอะไรเป็นตัวเราดูอย่างนี้
ค่ะ
ร่างกายหัวใจที่เต้นไม่ใช่เรา ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายไม่ใช่ตัวเรา
เจ้าค่ะ
ปกติจิตเหมือนตอนนี้ไหม
ตอนนี้เนี่ยตื่นเต้นแต่จิตประมาณประมาณนี้เจ้าค่ะ คือเหมือนจะจะอยู่กับ อยู่กับตัวเยอะ
ปกติจิตเป็นแบบนี้ไหม
จะรู้ผัสสะ ไม่แรงขนาดนี้เจ้าค่ะ
เออถ้าอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ
ค่ะ
อย่างนี้เพ่งอยู่
อย่างนี้เพ่งนะคะเจ้าค่ะ
อืม
คือเมื่อ
ปล่อยปล่อยให้มันทำงานให้เป็นอิสระจริงๆ
ค่ะ เมื่อเมื่อสักปีครึ่งที่แล้วเนี่ย ตอนที่หนูโกรธเนี่ย มันมีมวล มันมีมวลอารมณ์เข้ามาตรงหน้า มันเด่นอยู่ตรงวนวนวนตรงเนี้ย
อืม อืม
มันเหมือนเอาแม่เหล็กขั้วเดียวกันเนี่ย หันหากันนะคะ มันอยู่ตรงกลางม้วนๆ
อืม
แล้วอีกสักพัก แล้วมันก็สอนว่าให้หนูเมตตาไม่พูดอะไร หนูก็ฟังเฉยๆ แล้วเขาก็พูดให้หนูโกรธอีก มันก็ขึ้นมาอีกม้วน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 เป็นมวล
อืม
แล้วเขาสอนหนูอ่ะ หนูว่าหนูไม่ได้มีศีลแต่มันสอนศีลหนู
อืม
ว่าให้ให้ฟังแล้วก็ ให้พูดดีๆอ่ะเจ้าค่ะ
อืมมันก็สอนดีอยู่
แล้วเมื่อ แล้วเมื่อเมื่อต้นปีเนี้ยหนูก็โกรธอีก คราวนี้มันโกรธมากแต่ว่ามันก็บอกหนูให้ให้ให้ดูเฉยๆ
อืม
แล้วก็หนูก็ได้ยินเสียง เลือดเป็นสูบฉีดเหมือนกับคนเอาปืนฉีดน้ำใหญ่ๆมาฉีดเล่นกันนะเจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็หนูก็ ตั้งสติแล้วก็พูดด้วยเหตุด้วยผลดีๆ
พูดกับตัวเองหรือพูดกับคนอื่น
พูดกับคนที่ที่คุยด้วยเนี่ยเจ้าค่ะ
เออ ก็ใช้ได้
แล้วก็เมื่อสักประมาณกลางปีเนี้ยมันมีสิ่งหนึ่งเวลาหนูนั่งสมาธิเนี่ย มันเข้ามาเป็นแถบๆหนูทนไม่ได้เจ้าค่ะหนูก็จะต้องลุกขึ้นหนี
มันมาเป็นแถบๆตรงไหน
หรือไม่ ตรงประมาณอกตรงนี้เจ้าค่ะหนูลุกหนีตลอดเวลาเป็นเวลา
เออ
สามสี่ เดือนเพราะหนูทนไม่ได้
ไม่ต้องหนีนะ
จน
หนูดูไปแล้วก็เห็นใจที่ไม่ชอบ
ค่ะ
ใจที่กลัวมันไม่ชอบมัน
เมื่อเมื่อเมื่อสองอาทิตย์ค่ะ
ดูที่ความรู้สึกนี้
เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วหนู นั่งภาวนาเป็นกลุ่มเจ้าค่ะ แล้วเขามาอีกเจ้าค่ะหนูลุกหนีไม่ได้
อืม
หนูเลย หนูเลยดูเขา
อืม
มันทรมานเจ้าค่ะมันทรมานหนูก็ดูไปเรื่อยๆประมาณสิบห้านาทีแล้วเขาก็อ่อนลง
หนูไปดูผิดตัวหรือไหม
เจ้าค่ะ
หนูไปดูไอ้ตัวสภาวะที่เป็นอารมณ์มาล่อ
เจ้าค่ะ
หนูไม่ได้ดูตัวจิต
อืม
จิตที่กลัวจิตที่ไม่ชอบจิตที่รำคาญเนี่ยให้ดูตัวนี้
อืมเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ดูไอ้ตัวที่เป็นแถบๆอะไรนั่น
เจ้าค่ะ
นะดูผิดที่นะ ดูเข้ามาให้ถึงจิต
อ๋อเจ้าค่ะ
แล้วก็ หนูเป็นคนซึ่ง อย่าเอาความคิดความเห็นมาใช้ในการปฏิบัตินะ อันนี้ถูกอันนี้ไม่ถูกอะไรเงี้ย
เจ้าค่ะ
ไม่อย่าไปอย่าไปคิดเอานะ ให้อ่านจิตตัวเองไปเรื่อยๆอ่านให้ถึงจิตจริงๆอย่างไอ้แถบๆนั้นไม่ใช่จิตหรอกเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้
อ่านให้ถึงจิตจริงๆ
พอเห็นนั้นแล้วจิตเกิดปฏิกิริยาจิตไม่ชอบจิตกังวลจิตกลัวดูตัวนี้ นะ
เจ้าค่ะ
ดูตัวนี้อย่าไปสนใจไอ้ตัวที่ถูกรู้ให้รู้ทันจิตตัวเอง
เจ้าค่ะ
แต่ก็ต้องระวังอย่าไปประคองจิตให้นิ่ง แค่รู้ทันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงในจิตใจของเรา ไปฝึกต่อไป
เจ้าค่ะ
นี่อยู่ข้างหน้านี้ ให้ตื่นเต้นเล่นไปก่อน อย่าหัวใจวายนะ เออไม่ไหวสู้ใจกล้าๆคนไทยเนี่ยจะต่างกับคนจีนหน้าตาเหมือนกันนะ แต่ต่างกันคือคนจีนเห็นไม้นะคว้าพูดเลยไม่กลัว คนไทยจะกลัวไม้ แหยงมากเลย อุตส่าห์ยกมือนั่นแต่ไม้มาเนี่ยใจอย่างนี้นะ ใจกลัว
ค่ะ
อ้าวว่าไป
ค่ะหลวงพ่อหนูอยู่กับกายค่ะแล้วก็บริกรรมค่ะเอ่อหนูเห็นร่างกายเป็นเวลาพูดอะค่ะมันเหมือนร่างกายเป็นถุงหนังที่พ่นลมออกมา
ใช่ ถูกแล้ว
ค่ะ แล้วก็ เอ่อบางครั้งเห็นร่างกายเป็นเหมือนเป็นถ้ำเป็นโพรงค่ะพ่อ
เออถูก
มีครั้งหนึ่งที่หนูนั่งนั่งสมาธิค่ะแล้ว จิตมันก็คิดนู่นนี่นั่นไปของมันนะคะแล้วก็ ตกใจว่ามันบังคับไม่ได้มันไม่ใช่เราค่ะหลวงพ่อ
เออถูก
แล้วมันวิ่งกลับมาว่าเอาแล้วกายล่ะเงี้ยค่ะ ปรากฏว่า เห็นว่ากายมันเป็นโพรงลงไปอะค่ะแต่ว่ามันยังเป็นตัวเราอยู่ค่ะ
อืม
แล้วก็ ที่ที่สงสัยอยู่ตอนนี้ก็คือ เวลาพูดเวลายิ้มเวลาหัวเราะค่ะหลวงพ่อมันมีอัตตา
อืม
อยู่ด้วยค่ะหลวงพ่อแล้ว
ภาวนาเก่งไหม
ค่ะบางครั้งเห็นว่า ตัวอัตตาพอเห็นอัตตาแล้วมัน มันสลดลงค่ะหลวงพ่อ
อืม
บางครั้งเห็นอัตตาแล้วมันไม่เป็นกลางค่ะหลวงพ่อ
ดี อืม ใช้ได้นะ สลดรู้ว่าสลดไม่เป็นกลางรู้ว่าไม่เป็นกลางอย่างนี้เรียกว่าเรารู้ทันจิตของเรา ดี
ขอคำแนะนำเพื่อไปทำต่อค่ะหลวงพ่อ
ทำในรูปแบบอ่ะ
หนูนั่งสมาธิดูกายค่ะแล้วก็ดูกระดูกค่ะหลวงพ่อ
นั่งให้หลวงพ่อดู
ตอนนี้สั่นมากเลย
นี่เริ่มมีสัญญาณเตือนให้ให้หยุดเทศแล้ว หนูบังคับเยอะไปนิดนึงนะ ที่ว่านั่งสมาธิ บังคับตัวเองแรงไป บังคับให้นิ่งมากไป ดูให้สบายๆกว่านั้นสมาธิหนูยังไม่พอ
หลวงพ่อค่ะแล้วมีอีกอย่างนึงค่ะแบบหนูยืนรอลิฟต์อยู่ค่ะหลวงพ่อแล้วหนูก็ภาวนาว่าคิดว่าดูร่างกายหายใจอยู่แล้ว
อืม
มัน มันเหมือนกับหนูไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรค่ะแต่มันมันเหมือนกับว่ามันยังรู้เรื่องภายนอกอยู่แต่ว่าพอมีคนที่รู้จักเขาวิ่งเข้ามาหา สามสี่คนเนี่ยค่ะแล้วเขามายืนคุยด้วยคือได้ยินเขาแต่ว่าเหมือนขยับร่างกายไม่ได้เหมือนตอบสนองเขาไม่ได้แต่รู้ว่า ต้องตอบสนองเขาอะค่ะไม่งั้นมันจะแปลกมากแต่มันก็เหมือนสักพักนึงอะค่ะมันถึงขยับได้ค่ะพ่อ
อืม เรา เราไปเข้าสมาธิเพ่งอยู่ นะ จิตติดเพ่งนะ ไปฝึกสมาธิที่ดีที่ถูก ไม่ใช่สมาธินิ่งๆไปฝึกเพิ่มไป หลวงพ่อก็เคยเป็นอย่างนี้ รอลิฟต์อยู่นะ แล้วเราก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พอลิฟต์มาเปิด คนอื่นเขาเข้าไปเราไม่เข้า มันขึ้นไปแป๊บเดียวไปติดอยู่กลางทาง นี่อยู่ข้างหน้านี่
นมัสการค่ะหลวงพ่อ เออหนูเริ่มฟังหลวงพ่อประมาณต้นปีอะค่ะแล้วก็ลองฝึกด้วยตัวเองมา เรื่อยๆแต่ว่าก็คือฝึกในรูปแบบบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่จะฝึกในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็พอจะรู้สึกตัวเร็วขึ้นแล้วก็เห็นว่าตัวเองรู้สึกอะไรเร็วขึ้นนะคะอารมณ์โกรธหรือว่า เอ่ออะไร ความความอยากหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ที่มาบ่อยๆคือชอบเหมือนกับพอทำอะไร สำเร็จแล้วชอบชมตัวเองอะค่ะ
ไม่เป็นไร
ก็เลยไม่แต่ว่าก็คือหลังๆก็อาจจะมีแบบลังเลสงสัยอะค่ะว่าไอ้สิ่งที่หนูเห็นเนี่ยหนูเห็นจริงๆหรือว่าหนูคิดไปเองเพราะว่าหนูว่าคิดเยอะ
เออ เขารู้ว่าลังเล
ค่ะ
รู้ว่าลังเลรู้ว่าสงสัย
ค่ะ
รู้อารมณ์ที่เป็นสภาวะที่เป็นปัจจุบัน
ค่ะ
รู้เป็นช็อตๆไปที่ฝึกถูกแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้จิตไม่เข้าบ้านรู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
จิตมันจ้าอยู่ข้างนอก
ค่ะ
นั่นแหละรู้ไปงั้น
ก็คือหนูอยู่ในในในร่องในรอยบ้างแล้วใช่ไหมคะ
อยู่ อยู่ แต่เพิ่มสมาธินะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ให้จิตมันเข้าบ้าน อย่าดึงจิตให้เข้าบ้านนะ ถ้าดึงแล้วจะแน่น นะเนี่ยตอนเนี้ยนี่อย่างนี้ดึง
อ๋อ
อย่าไปดึงอย่างนี้ ใช้จิตปกตินะแล้วหายใจไปเรื่อยๆ สงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างเดี๋ยวมันเข้าบ้านเอง ถ้าไปดึงมันมันจะแน่น
ขอบคุณค่ะ
ไปเชิญกลับบ้าน เดี๋ยวตั้งใจสอนโยมถึงเก้าโมงครึ่ง ถ้าหลวงพ่อออกมา เก้าโมงสิบห้าก็เหลือสิบห้านาทีนะ พระมีอะไรจะคุยกับหลวงพ่อไหม มีไหม แม้ครั้งที่สามมีอะไรจะคุยกับหลวงพ่อไหม ไม่มีนิมนต์นะอาจารย์